ดวงคนราศีมีนช่วงพฤษภาคม 2568 การงานมีโอกาสก้าวหน้าแต่ต้องระวังความขัดแย้ง การเงินมีรายจ่ายไม่คาดคิดเข้ามาต้องวางแผนให้ดี ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนมีฐานะคนมีคู่อาจมีปัญหาไม่เข้าใจกันมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์จะมามาหายหายต้องระวังเรื่องความลังเลในความต้องการของตัวเองอาจมีคนเข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์ได้ ครอบครัวอาจมีเรื่องขัดแย้งกันควรระวังคำพูด บุตรบริวารอาจมีเรื่องให้ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ สุขภาพ ระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจดูแลจิตใจให้เข้มแข็ง ที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงที่อยู่อาศัย คดีความ คนที่ไม่มีคดีช่วงนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ควรไปมีปากเสียงกับใครคนที่มีคดีอาจมีความล่าช้าควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ผลกระทบจากดาวเสาร์ย้าย ภาระหน้าที่ที่มากขึ้น ความกดดัน ปัญหาเรื่องสุขภาพ ข้อควรระวัง ความขัดแย้งกับคนรอบข้าง การใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา ความเครียดและสุขภาพ